โอเคครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Too Going วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการใส่กล้องหน้ารถ 70 ไมล์ ผมซื้อมาจาก Lazada ในราคา 2,024 บาท เดี๋ยวไปดูกัน นี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีสายรัด มีเทปใส แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ที่งัด กรรไกรแล้วก็ทิชชู่ครับ แล้วก็กล้องแล้วก็เมลครับ ภายในก็จะมี ประมาณนี้นะครับ 3-4 อย่าง ตัวกล้องสายแล้วก็หัวนะครับ ตอนแรกผมจะทำความสะอาดบริเวณกระจกก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีคราบสกปรก ฉีดตรงนี้เลยดีกว่า ตำแหน่งที่ติดจะติดบริเวณใต้กระจกมองหลังนะ มันจะได้ตรงกึ่งกลางพอดีกับ ตัวรถครับ ครับต่อมาเอาตัวกล้องออกครับ เราจะเห็นตัวนี้อยู่ข้างใน มันคือ ที่ล็อกกล้องนะฮะ เห็นไหม ตัวนี้ นี่ครับ แล้วเราก็เอาเนี้ย แกะมันจะเป็นกาวสองหน้านะตรงเนี้ย แกะแล้วก็แปะเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงสี่เหลี่ยมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมพอดีครับ เห็นสี่เหลี่ยมไหม นี่ครับมันจะตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยม เราแปะให้มันตรงเลยครับ โอเคครับ แกะแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ แปะลงไปเลย ติดแน่นครับ กับแผ่นสุญญากาศ กดลงไปแน่นๆเลยก็ได้ครับ นี่ครับ ตัดเทปใส่มา แล้วก็ไล่เลยครับ ไล่ตำแหน่งที่เราจะติด เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นสุญญากาศข้างในนะครับ มันจะโป่งอะ ถ้ามันโป่งพองปุ๊บมันก็จะเขาเรียกว่ามันไม่แน่นนะฮะ ผมใช้วิธีนี้ครับ ไล่เอาไล่ฝุ่น เก็บไล่ฝุ่นครับ หาตำแหน่งดีๆครับ แล้วแปะลงไปเลยครับ ไล่อากาศดีๆนะ อย่าให้อากาศเข้าได้นะ ประมาณนี้ ไอ้พวกอากาศเล็กๆน้อยๆเดี๋ยว เราจอดตากแดดนะครับ เราจอดตากแดดเดี๋ยวมันก็ออกเองครับ พวกอากาศเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่าเรายังไงก็ไล่ไม่หมดอยู่ดีครับ อากาศฟองเล็กๆ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ถือว่าแน่นแล้วครับ ลองเสียบกล้องดูครับ ตำแหน่งกล้องจะประมาณนี้ผมว่า พอดีเลย ก็คือไม่บังกระจก
จะไล่สายแล้วนะครับเราแกะสายออกมา ไล่สาย ขี้ออกให้หมดเลยครับ ยาวพอสมควรเลยนะครับสายที่เขาให้มา เราลองเสียบกับกล้องดูก่อนครับว่าระยะมันจะประมาณไหน แล้วก็ดึงขึ้นไปดูความตึงนะครับ ให้มันหย่อนหน่อยนะครับ ไม่ให้มันตึงมากนะครับ ตัวสายให้มันหย่อนหน่อยนะครับ แล้วเราก็ยัดเข้าไปครับนี่ครับ ไม้นี่หาซื้อก็ได้นะครับแต่ในตัวกล้องเขาไม่แถมมาให้นะครับหรือว่าใครมีอะไรแบบแข็งๆอย่างนี้นะครับไม่ทำร้ายรถก็ลองมาดันดูก็ได้ครับ ไอ้ตรงนี้มันจะไม่ค่อยแน่นนะครับเนี่ยเราใช้นี้ยัดเข้าไปได้ง่ายๆเลยนะครับ โอ้กระจกมองหลังเกะกะ ใช้นี้ช่วยยันไปเรื่อยครับเก็บตามขอบ
ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ รถบางคันไอ้ตรงเนี้ย มันจะแข็งเรียกว่าแข็งมากมันจะยัดไม่เข้าเลยนะครับบางรุ่นเนาะ อันนี้งัดยัดง่ายครับ บางรุ่นนี่ผมต้องออกแรงแบบให้มันเข้าข้างในอ่ะ ไล่สายตามช่องเนี้ยแล้วก็นี่ ไอ้พลาสติกตัวเนี้ยมันจะมีช่องว่างอย่างนี้นี่เราลองใช้ไม้เสียบดูครับ มันจะมีช่องว่างอย่างนี้ ช่องว่างแบบนี้ เอาสายยัดเข้าไปเลยครับ
ครับต่อมาให้เราดึงขอบยางประตูตรงนี้นะครับดึงออกมาเลยครับ ใช้แรงนิดนึงครับ เพื่อเราจะเก็บสายเนาะ ขอบยางประตูครับดึงเลย โหเหนียวมาก แล้วต่อมาก็เอาสาย เข้าไปข้างในได้เลย ไล่เข้าไปไล่เข้าไป แล้วก็ยางปิดตามเลยครับ ง่ายๆครับ ถ้าตรงนี้เราก็ไล่เข้าไป แล้วก็ไปในขอบครับ
โอเค เช็คความแน่นครับ นี่ครับของ Revo จะเป็นอย่างนี้ เสียบเข้าไปได้เลยครับ แน่นๆเลยครับ แล้วก็ล็อกได้เลยครับ
หาตำแหน่งว่างครับของรถรุ่นของท่านนะครับ ว่ามันมีตัวไหนที่สามารถเกี่ยวได้บ้าง
ผมเจอแล้วเป็นสายไฟใต้พวงมาลัยครับ เราตัวนี้รัดเข้าได้เลยรัดกับอันนี้ได้เลย เรียบร้อย อย่าลืมใส่เมมนะครับ กดลงไปเลย โอเคเมม นี่ติดแล้วนะครับ เราแกะอันนี้ออกได้เลยไม่จำเป็นนะแผ่นบังหน้าจอ มันจะบอกว่าตั้งค่าภาษานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ น่าจะเห็นนะ ตั้งค่าภาษา ภาษาอังกฤษ อะไรเนี่ยแล้วก็วันที่ โอเค
Show my starts recording.
เรียบร้อยนะครับกล้องหน้ารถ เสร็จแล้ว ประมาณนี้ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการใส่แล้วก็การ ติดตั้งว่ามีอะไรบ้างก็ผมว่ามันไม่ค่อยยากนะเพราะผมทำมา 2-3 คันแล้วครับก็ไม่ค่อยยากก็ ใครดูไม่ทันก็กอคลิปกลับไปดูได้นะครับว่าลำดับขั้นตอน ว่าลำดับขั้นตอนมัน ทำยังไงบ้างตรงไหนติดขัดอะไรบ้างก็ลองกอคลิปกลับไปดูได้ก่อนนะครับ ครับโอเคสำหรับวันนี้ผมว่าน่าจะพอแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วดูว่าจะมีคอนเทนต์อะไรอีก ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรมาลงอีกนะครับเดี๋ยวรอดูติดตามกด sub กดไลค์หรือว่ากดแชร์ได้ ด้วยยิ่งดีเลย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ